น้อยหมวดวิชิตเชียงใหม่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีฉลามดำครับ แล้วก็ออโต้ครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสามครับ
น้ำหนักเอ่อเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เป็นมวยฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ
หนึ่งอุบลครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ก็มีหลายลูกครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอรู้ไหม
เดินได้ถอยได้ครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ต่อยสไตล์แล้วครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะตอนก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ต่อยไว้ที่ เอ่อ ที่เวิลด์สยามครับ
โอ้สยามวันนั้นเจอใคร
เจอฟ้าบุญมีครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ตอนนั้นที่ต่อย
ร้อยสิบแปดครับ
แล้วก็หยุดโควิดเลยป่ะ
หยุดครับ
หยุดเลยพอต่อยนั้นปุ๊บก็หยุดรับเลยแต่แล้วเราได้ไปอยู่ที่ไหน
ครับ ก็ซ้อมอยู่ค่ายครับ
ก็อยู่ค่ายเลยไม่ได้กลับบ้าน
ไม่ครับ
อ๋อก็อยู่ที่ค่ายที่กรุงเทพใช่ไหม
ครับ
อืมแล้วพอเราหยุดปุ๊บเราก็ทำร่างกายเราตลอด
ทำร่างกายครับ
อืมแล้วอย่างเราไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโล
คุมมาประมาณสี่กิโลครับ
สี่กิโลอย่างสอบไปยังเนี่ยเมื่อกี้
ยังครับ
คิดว่าวันนี้มาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนิดหน่อยครับ
เกินนิดหน่อยแต่ว่าไม่มีปัญหาแน่นอน
ครับ
อืมเราต่อยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
อะไรนะครับ
ที่ต่อยมาทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบไฟต์ครับ
อืมเราคนจังหวัดอะไรครับ
เป็นคนกรุงเทพครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชาย